แต่ในฝ้ากของตำรวจไซเบอร์ครับคุณผู้ชมตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบเบื้องต้นผู้เสียหายกว่า สี่หมื่น ราย
ใช่ค่ะ
นะฮะจากกรณีนี้นะครับความเสียหายเนี่ยรวมไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากทีมข่าวสังคมครับ
ผู้เสียหายจำนวนมากเข้าไปแชร์ประสบการณ์และข้อมูลพร้อมรูปภาพความเคลื่อนไหวในบัญชีในกลุ่ม เฟซบุ๊ก แชร์ประสบการณ์โดนหักเงินจากบัญชีโดยไม่รู้ตัวหลังจากมีผู้เสียหายถูกหักเงินออกจากบัญชีธนาคารและบางส่วนถูกตัดยอดเงินจากบัตรเครดิตโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งมีสมาชิกในกลุ่มมากกว่า หกหมื่น คนผู้เสียหายบางส่วนถูกหักเงินจากบัญชีธนาคารที่พ่วงกับบัตรเดบิตมีการโอนเงินออกจากบัญชีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยบาทรวมเป็นเงินหลักพันถึงหลักแสนบาทระบุว่าเป็นการชำระค่าสินค้า อี ดี ซี ขณะที่บางบัญชีถูกหักเงินชำระค่าซื้อโฆษณาในสื่อออนไลน์จนยอดเงินหมดบัญชีอีกกรณีคือการหักเงินจากบัญชีธนาคารโดยซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์รวมถึงมีการโอนเงินจากบัญชีของผู้เสียหายเพื่อเติมเข้าสู่กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-wallet หนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่าเงินถูกทยอยหักจากบัญชีออมทรัพย์ที่พ่วงกับบัตรเดบิตตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมถึง สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมารวม สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้งรวมเป็นเงินกว่า สองหมื่นสี่พัน บาทผู้เสียหายตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นไปได้ที่ข้อมูลเลขหน้าบัตรและรหัสหลังบัตรเดบิตรั่วไหลรวมทั้งทุกยอดที่ถูกหักไปเป็นเงินครั้งละไม่มากจึงไม่มีการแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของบัญชีและอาจเป็นช่องว่างให้มิจฉาชีพก่อเหตุ
อ่าบัญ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 ชีนี้ก็ซื้อของออนไลน์อยู่ครับแต่แต่เขาเรียกว่าบางแอปก็เชื่อมบางแอปก็เป็นแบบชำระชั่วคราว
อืม
ครับ
คือพูดง่ายๆว่ามีมีผูกไว้แหละ
ใช่ครับมีผูกไว้กับถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นพวกเอ่อแอปที่เป็นเป็นเอ่อแอปการเงินนะครับคือผูกไว้ส่วนถ้าเกิดเป็นแอปที่เป็นช้อปปิ้งออนไลน์คือไม่ได้ผูกจะเป็นชำระเป็นครั้งต่อครั้งไอ้ยอดจำนวนเงินเนี้ยครับคือไม่มีการแจ้งเงินเอ้ยแจ้งเตือนมาที่บัญชีตัวผมเลยแต่ถ้าเกิดเป็นยอดชำระอื่นๆที่ผมเคยชำระออนไลน์นะครับมันก็จะมียอดแจ้งเตือนเข้ามาสมมุติว่าเราผูกกับผูกกับอีเมลใดอีเมลหนึ่งมันก็จะเข้ามาในอีเมลนั้นว่าเราได้ชำระไปจำนวนเงินเท่านี้ไปที่ร้านค้านี้อะไรประมาณนี้ครับแต่ไอ้ไอ้ที่ขึ้นขึ้นในภาพครับในในในภาพที่ที่เห็นนะครับ
ผูก ครับ
คือมันจะขึ้นด้วยว่าชำระเอ่อรายการ อี ดี ซี ผ่าน อี ดี ซี แล้วผมก็กดเข้าไปดูคือว่ามันไม่มีอีเมลมาแจ้งเตือนเลยแล้วก็ไม่มีไม่มีไม่มีเอ่อชื่อชื่อผู้เขาเรียกชื่อร้านค้าครับไม่มีอะไรเลยไม่มีไม่มีข้อมูลอะไรเลยในส่วนนั้นอาจอาจจะเป็นไปได้ที่ เอ่อเลขเลขหน้าบัตรของผมหรือว่าเลขสี่เสี่ยงบัตรของผมอาจจะรั่วไหล
อืม
หรือว่าอาจจะโดนดูดดูดข้อมูลไปหรือว่าอาจจะโดนอะไรไปอันนี้อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เพราะว่ามันมองได้หลายสาเหตุ
อืม
เพราะว่าอาจจะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ทางเว็บที่ขโมยข้อมูลก็มีค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยหาสาเหตุไม่ได้เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ธุรกรรมทางการเงินอิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างก็หลายอย่างอยู่
อืม
ครับแต่ก็ระมัดระวังตัวพอสมควรครับแต่ก็ไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นได้ไง
ครับ
ผู้เสียหายอีกรายในจังหวัดสงขลาถูกหักเงินจากบัตรเครดิตโดยที่เธอยืนยันว่าไม่ได้ใช้บัตรใบนี้มาเกือบปีถูกตัดยอดชำระค่าโฆษณาในสื่อออนไลน์ถึงสามครั้งครั้งละ สามหมื่น บาทจนเกือบเต็มวงเงินจนเกือบเต็มวงเงินทั้งที่เป็นการทำธุรกรรมในวงเงินจำนวนมากแต่ระบบไม่มีการแจ้งเตือนกรณีนี้คาดว่าอาจเกิดจากการที่เธอนำบัตรเครดิตไปซื้อตั๋วเครื่องบินจากเว็บไซต์ซึ่งอาจเป็นเว็บปลอมของมิจฉาชีพ
ทางธนาคารเขาบอกเราได้ไหมครับว่าทำไมบัตรของเรามันถึงถูกเอาไปใช้แบบนั้น
อ่าพี่ถามว่าเออมันเกิดขึ้นได้ยังไงข้อมูลอันเนี้ยเราไม่เคยไปอะไรเขาก็บอกว่ามันอาจจะเกิดจากตอนที่เราซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วแล้วเราเปิดเหมือนเราซื้อผ่านออนไลน์ใช่ไหมคะแล้วเราเปิดหน้า หน้าอะไรอะหน้าเว็บขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเว็บที่เราเจออันแรกเนี่ยอาจจะเป็นของมิจฉาชีพ แต่พี่เนี่ยติดใจอยู่ตรงว่าพี่ซื้อตั๋วเครื่องบินครั้งสุดท้ายเนี่ยมันตั้งแต่นู้นตั้งแต่ประมาณธันวามกราอะไรช่วงนั้นนะคะ ซึ่ง มันทิ้งระยะเวลามันเจ็ดแปดเดือนเนาะมันก็ดูแปลกๆมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหลังแล้วนอกจากนั้นเราก็ไม่เคยไปซื้อของด้วยบัตรใบนี้อยู่เลยเพราะว่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราใช้น้อยมากน้อยมากจริงๆค่ะกับบัตรใบนี้
ด้านตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีระบุว่าการก่อเหตุอาจเกิดขึ้นในสามลักษณะคือการผูกบัญชีบัตรเครดิตและบัตรเดบิตกับแอปพลิเคชันต่างๆทำให้ข้อมูลหลุดไปถึงมิจฉาชีพการส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกลวงเข้ามือถือผู้เสียหายและอีกสาเหตุคือการใช้บัตรเครดิตและบัตรเดบิตในชีวิตประจำวันอาจถูกเก็บข้อมูลเลขหน้าบัตร สิบหก หลักและหลังบัตร สาม ตัวนำข้อมูลไปขายต่อในตลาดมืด
เมื่อท่านทราบว่าท่านถูกดำเนินการสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต นะครับจึงขอให้ทุกท่านนะครับไปแจ้งไว้ก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนมีหน้าที่ที่จะรับแจ้งท่านและจะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับว่าเป็นของธนาคารใดบ้างมาเป็นศูนย์กลางนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจพบว่ามีผู้เสียหายแล้วกว่า สี่หมื่น คน รวมมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท โดยผู้เสียหายบางคนเข้าแจ้งความดำเนินคดีและแจ้งไปยังธนาคารผู้ให้บริการเพื่อติดตามเงินกลับมาแต่ผู้เสียหายหลายคนระบุว่าการที่เงินถูกหักจากบัญชีโดยไม่ทราบสาเหตุพร้อมกันหลายบัญชีและหลายธนาคารมีผู้ตกเป็นเหยื่อจำนวนมากทำให้ไม่เชื่อมั่นในระบบความปลอดภัยของธนาคารและต้องระวังการทำธุรกรรมผ่านออนไลน์มากขึ้น ทีมข่าวสังคมสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน